สวัสดีค่ะ เอนภรดากับรายการ The Miracle Project by Amwish นะคะ รายการสุขภาพที่โดนจุดโดนใจนะคะ กับคนรักสุขภาพในยุคใหม่นี้ค่ะ และก็สำหรับในวันนี้นะคะ เอได้รับเกียรตินะคะ จากผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเซนไบโอเทคนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลความรู้แบบเจาะลึกนะคะ กับผลิตภัณฑ์และก็สินค้าของ Amwish นะคะ นั่นก็คือคุณณัฐีทัศน์นะคะ บุญปกค่ะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ เป็น Miracle Case ของเรานั่นเองนะคะ น้องโบกี้นะคะ คุณธมนพัฒน์บุญนาคค่ะ
ค่ะ
อ่าอยากจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เรื่องของความสวยความงามเอเชียเลยค่ะ ผู้หญิงร้อยละร้อยค่ะ ไม่มีใครยอมใครนะคะ แล้วเรียกได้ว่าทุกๆคนให้ความใส่ใจนะคะ เรื่องของความสวยความงามผิวพรรณเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าผลข้างเคียงของการที่เราใช้วิธีในการผิดๆในการดูแลผิวพรรณของเรานั้น มันมีเอฟเฟกต์อย่างมากมายนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังจากปากเคส Miracle ของเรานะคะ ขออนุญาตเรียกน้องโบกี้นะ
ได้เลยค่ะพี่เอ
โบขาโบมีปัญหาเรื่องของอะไร เพราะดูจากน้องโบแล้วคือสวยมากๆ ทำไมยังแบบสวยขนาดนี้เรายังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพผิวอีกเหรอคะ
จริงๆอยากจะบอกว่าผู้หญิงอะค่ะต่อให้คนอื่นดูเราว่าสวยแค่ไหนใช่ไหมคะพี่เอแต่เราก็ยังมองตัวเองว่าเออมันยังไม่ไม่ไม่พอใจอะเรียกง่ายๆคือไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีหรือเปล่าแบบนั้นนะคะเอาง่ายๆคือมันเกิดปัญหาค่ะ
อืมอืมอืม อ่า
ปัญหาของผิวหน้าของเราอะค่ะที่ขาดความชุ่มชื้นนะคะโดยเดิมทีปกติเนี่ยโบเองค่ะพี่เอเป็นคนที่หน้าแห้งมากแล้วก็รู้สึกว่าผิวเราอะ
อืม
เหี่ยวอะค่ะแก่ก่อนวัยค่ะนะคะคือมาเต็มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหมากหรือตีนกานะคะและเรารู้สึกว่ามันแต่งหน้าไม่ติดหน้าไม่ชุ่มชื่นแบบนี้
อืม อืม อืม
เราเลยหาครีมนะคะหรือว่าหาคลินิกนะคะที่ช่วยในเรื่องของการเติมเรื่องหน้าใส
อ่า
อ่าเรื่องริ้วรอยต่างๆเหล่านั้นนะคะที่น้องโบใช้ซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามาตรฐานของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนคะพี่เอ
คือเป็นครีมซื้อได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตบ้างตามตลาดนัด
ทั่วไปเลย อ่าเป็นชุด <laughs> เป็นชุดชุดอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะ
อา
กินแล้วสวยกินแล้วขาว กินแล้วเด้งนี่น้องโบจัดเต็มค่ะพี่เอ
อืมแต่ก่อนที่น้องโบจะมาดูแลเรื่องของความสวยความใสแบบนี้คือได้ข่าวนะคะ
อืม
จากข้อมูลที่พี่ได้มาคือน้องโบมีปัญหาเรื่องของสิวหนักมาก
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่คลินิกสถาบันความงามเรื่องของสิวเลย
อืมเคย
ทุกที่รู้จักหมด
ใช่ค่ะพี่เอเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่เราเป็นวัยรุ่นประมาณอ่ายี่สิบกว่า
อืม
นะคะด้วยความที่ว่าน้องโบเนี่ยทำงานอยู่เอ่อเขาเรียกว่าทำงานโรงแรม
ค่ะ
เราเข้าตามกะอะไรต่างๆพักผ่อนพอบ้างไม่พอบ้างนะคะหรือว่าเอ่อแอบมีแวบไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้เลยว่าการพักผ่อนของเราเนี่ยคะก็ส่งผลทำให้หน้าตาน้องโบเนี่ยขึ้นสิวโดยมากก็จะขึ้นคางนะคะขึ้นหน้าผากส่วนหน้าผากเยอะสุดเลยคือไม่รู้ว่าเราเป็นแบบหน้ามันทีโซนไหมทีเนี้ยผื่นจะขึ้นแล้วเป็นสิวผดค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เป็นปัญหาหนักใจอีกเราก็ไปซื้อยาทาสิวเข้าคลินิกค่ะคลินิกที่ว่าตรงไหนเขาบอกว่ารักษาสิวหายเข้าไปรักษาเลยเข้าไปเอายามาเป็นชุดๆค่ะทั้งยากินและยาทาเลย
อืม อืม อ่า ค่ะ อ่า
อ่านะคะหลังจากนั้นน่ะเราก็พบกับปัญหาคือความแห้งกร้านความรู้สึกแบบปัญหาผิวหน้าค่ะมันมาเต็มเลยอ่ะคือเรารู้สึกไม่มั่นใจเลยดูแบบอ่อนเขาเรียกว่าจากที่เราคิดว่าเราดูเด็กอ่ะ
อืม
ตอนนั้นแค่สามสองอะพี่เอ
ค่ะ
<laughs> แต่เรารู้สึกว่าเหมือนคนวัยอายุสามห้า
อื
แค่นั้นเลยเลยแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแก่ค่ะตอนนั้นอืม
ม อืม คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ย เอเชื่อว่าคงไม่ใช่น้องโบเพียงคนเดียวหรอกเนาะที่มีปัญหาเรื่องของสิวแม้ไม่ไม่ว่าจะเป็นสิวจากฮอร์โมนนะคะสิวจากการเกิดการแพ้ระคายเคืองหรือการที่ไม่ได้ดูแลผิวหน้าให้ดีนะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ตอนนี้ก็ยังนั่งกันอยู่ในสถาบันหลายๆสถาบันนะคะที่ช่วยเรื่องของการรักษาสิว แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเข้าไปแล้วรักษาไม่หายนะ ปัญหาส่วนใหญ่ของการรักษาสิวคือออกมาจากคลินิกแล้วดูแลไม่ดีแบบทั่วถึง เจอสินค้ายังไงกับตัว
อืม
ไฟโตเอสซี
อ่าจริงๆแล้วก็เป็นการค้นหาที่ไม่มีวันหยุดของโบเองค่ะ
อืม
กินกลูต้าคอลลาเจนคลอโรฟิลเยอะแยะมากมายเลยนะคะตามท้องตลาดทั่วไปเลยทีนี้เราก็ลองดูว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เรากินน่ะมันยังไม่ตอบโจทย์เราเท่าที่ควรเอาอีกก็ยังไม่ตอบโจทย์อีกนะคะคือกินกี่ตัวเราก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ภูมิใจในความเปลี่ยนแปลงต้องบอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เลย
ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะ
search ค่ะ search อากูของเราเลยนะคะเอ๊ะตอนนี้เป็นเทรนอะไรอยู่นะ
เออ อืม
เราก็เลยพบกับคำว่าสเต็มเซลล์ค่ะ
อืม
อืมทีเนี้ยน้องโบคือเราเนี่ยเห็นภาพก่อนกินหลังกินของ
คนขายอ่า
เพื่อนๆคนอื่นเคสอ่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นอย่างเขาอ่ะคือเจ็ดวันเขาว้าวแล้วพี่เอ
before after ค่ะ อ่า เออ
เจ็ดวันรู้สึกว่าทำไมเขาสวยขึ้นเปลี่ยนแปลงไปทำไมหน้าจากที่มันมีริ้วรอยที่มันแห้งกร้านทำไมดูตึงขึ้นมาเนี่ยค่ะเปิดใจจากภาพภาพนั้นจนทุกวันนี้ยังจำได้เลย
เออ อืม อืม
เขาบอกว่าเปลี่ยนจากผีกลายเป็นคนเหรอเออแบบนั้นน่ะนะคะ
เออ เราก็เลยอยากจะเปลี่ยนจากคนกลายเป็นผีเอาไม่ใช่
เออไม่ใช่ค่ะพี่เอเออมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะเออแล้วทานยังไง น้องโบทานยังไง
อ่าโบเริ่มต้นเลยก็คือเช้ากลางวันเย็นเลย
วันครั้งละหนึ่งซอง
สาม ใช่ค่ะก็จะเป็นสามซองสามเวลา
อ่าสามเวลา ค่ะ
คือช่วงแรกน้องโบอัดเลยค่ะพี่เอคือเขาบอกว่ามีสิบซองใช่ไหม
อ่ะ
สิบซองเราก็คิดอยู่ทีแรกถ้าเราทานวันละสามซองมันก็ทานได้สามวันแต่เราอะคือรีบค่ะรีบฟื้นฟูอ่า
เออ อ๋อ อ๋ออาการหนักละหน้านี่อาการหนักละ
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะพี่เอสามวันเชื่อไหมว่าเรารู้สึกว่าผิวเราลื่น
เออ
เวลาเราล้างหน้าเนี่ยค่ะหน้าเรารู้สึกเงารู้สึกเขาเรียกว่าสะอาดเหมือนเหมือนเหมือนมันเกลี้ยงขึ้นพอลูบไปมันลื่นนะคะเหมือนผิวเด็ก
เออเออเอาวะ รู้สึกเจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วนะตอบโจทย์แล้ว
อ่า ใช่ แล้วพอพอประมาณเจ็ดวันนะคะน้องโบรู้สึกว่าร่องแก้มที่มันมีเนี่ยมันตื้นขึ้นมาค่ะ
อืม เออ
อ่าเราก็รีบถ่าย before after เลยมันทำให้เราแบบ
อืม
เอ้ยฉันดูเด็กลงแล้วอ่ะมันดูรู้เลยค่ะว่าเราอ่ะดูเด็กดูเด็กไปอีก step หนึ่งอ่ะพี่เอ
อืมอืม อืม
เราก็เลยยอมรับว่าเอ้ยสินค้านี้เขาไวอ่ะแล้วเรารู้สึกประทับใจค่ะ
อ่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม จริงๆแล้วอ่ะอ่าต้องบอกแบบนี้ค่ะเราอ่ะ อืมน่าจะเป็นส่วนน้อยหรือจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะที่ อ่าครั้งแรกเลยเนี่ยเรารู้สึกประทับใจตั้งแต่สามวันห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวัน
อืม อืม
ตาม step เขาเลยค่ะพี่เอแต่เรามาเกิดปัญหาในเดือนที่สองคือผิวหนังรู้สึกเริ่มลอกเป็นขุย
ค่ะ อ่า
นะคะเริ่มลอกเป็นขุยตั้งแต่ อ่าหน้าผากนะคะหางตานะคะตรงมาส่วนตรงนี้แล้วก็
อืม อืม
เอ่อตรงส่วนแก้มนี่ลอกหมดเลยค่ะ
อืม
ลอกรุนแรงมากลอกแล้วแบบว่าเห่อแดง
อ๋อ
นะคะแล้วก็รู้สึกแสบอะค่ะ
แสบหน้าด้วย
ใช่ค่ะในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีโควิดเนาะ
อ่า
น้องโบต้องใส่แมสไปทำงานทุกวัน
โอ
ด้วยความที่ว่ารู้สึกเครียดเลยว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรหรือเปล่า
้ อ่า
ฉันจะแพ้ตัวนี้ไหมเราก็เลยต้องกลับไปถามคนที่เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เราอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็ให้ความมั่นใจกลับมาว่าน้องโบทานไปเลย
อืม
นี่แหละมันเจอจุดที่มันต้องเข้าไปซ่อมแซม
อ
อ่าเหมือนืว่าพอเราก็เลยโอเคเราเรารู้สึกว่าเราต้องยอมกับการที่เราจะแลกความสวยมาที่
ม อ่า
เออมันจะผัดมันจะอะไรโบก็ทำใจแบบสบายสบายร่มๆมันก็ค่อยๆเคลียร์ค่ะแต่ว่าโบก็เป็นอาการแบบนี้อยู่ประมาณประมาณเดือนเดือนกว่าๆเดือนกว่าค่ะพี่เอนับดูแล้วก็คือ
อื ม โอ้โห
ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปอาจจะเลิกกินแล้วถ้าเป็นพี่เอพี่เออาจจะแบบ
เออ หยุดละหยุดละใช่ใช่
ฉันไม่กินแล้วฉันรับสภาพนี้ไม่ได้นะคะแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทุกคนทุกคนมานั่งกลัวกับอาการหลังทาน
อืม อืม
นะแต่โบเป็นคนหนึ่งที่ผ่านในเรื่องของเอ่ออาการตรงนั้นมานะคะก็เลยวันนี้อยากจะทราบจริงๆค่ะพี่เอว่ามันเกิดจากอะไรที่ว่ามาทำให้เราเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม อ่าจากภาวะที่เรามีความสะสม ของกลุ่มสเตียรอยด์ก็ดีกลุ่มยาที่เราใช้เนาะที่ใช้ในการรักษาสิวนะคะเป็นระยะเวลาระยะยาวนานครีมที่เราใช้เนี่ยกลุ่มพวกนี้แล้วยิ่งเร่งให้ขาวไวด้วยเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีกลุ่มพวกสเตียรอยด์เป็นหลักนะกลุ่มพวกนี้มันสะสมอยู่ในชั้นผิวอยู่แล้วล่ะนะแต่พอเมื่อเราเราทานไฟโตเอสซีเข้าไปเนี่ยแล้วมันเกิดการผลัดนะการลอกการผลัดเซลล์การผลัดผิวนะคะออกมาก็เหมือนกระทุ้งนะเหมือนกระทุ้งพิษแต่เดี๋ยวพี่เอมีผู้เชี่ยวชาญนะคะมาบอกเล่าค่ะว่าเฮ้ยแล้วทำไมทานไฟโตเอสซีแล้วมันถึงกระทุ้งออกมาล่ะมันมีอะไรที่
ค่ะ
ช่วยในในเรื่องนั้นนะคะก็ส่งต่อนะคะให้กับ พี่นัทของเราเลยค่ะพี่นัทคะมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ครับก็คราวนี้เราก็ต้องย้อนไปที่พฤติกรรมของ
อืม
ของคุณโบก่อนนะครับก็คืออย่างที่พี่เอบอกเลยนะครับก็คือในเรื่องของการที่คุณโบเนี่ยก็คือไปหาหมอตามคลินิกนะครับหรือว่าค้นหาพวกสูตรต่างๆในเรื่องของการดูแลบำรุงผิวนะครับแล้วก็ในในการดูแลบำรุงผิวต่างๆบางทีนะครับเราใช้ครีมนะครับที่มีส่วนผสมที่ทำให้ผิวหน้าเราบางลงนะครับ
อ่า อืม อืม
แล้วก็โครงสร้างของผิวนะก็คือไม่แข็งแรงแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เวลาเราได้รับการบำรุงเข้าไปนะครับพวกสารเคมีต่างๆนะครับที่มันสะสมอยู่ที่บริเวณชั้นผิวนะครับก็ค่อยๆออกมานะครับในช่วงแรกนะครับแต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ อืม
ตัวไฟโตเอสซีที่เข้าไปช่วยตรงนี้คือในช่วงแรกก็คือกลุ่มสารสกัดที่มีในนี้นะครับคือเป็นพวกกลุ่มเบอร์รี่นะครับก็คือจะช่วยค่อยๆปรับโครงสร้างผิวนะครับก็คือให้ผิวค่อยๆมีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ปรับโครงสร้างผิวให้ให้
อืม
smooth ขึ้นมีความเรียบมากขึ้นนะครับโดยที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคือมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลาแค่สามวันนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคก็คือเรามีการเติมสารเคมีที่บริเวณผิวหน้าค่อนข้างเยอะหรืออาจจะมีการยิงเลเซอร์ซึ่งก็ทำให้โครงสร้างของผิวค่อนข้างอ่อนแออยู่แล้วนะครับผมดังนั้นในช่วงแรกคืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่มีสิวเห่อออกมานะครับ
อืม อืม อ๋อ อืม
แต่ว่าเมื่อใช้ไปเรื่อยๆเขาก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างผิวค่อยๆแข็งแรงขึ้นและนอกจากนี้คือในส่วนประกอบนะครับก็คือยังมียังมีส่วนผสมส่วนผสมของแอปเปิลนะครับขององุ่นนะครับแล้วก็ของดอกไม้นะครับที่จะช่วยกระตุ้นนะครับการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับเพื่อให้เซลล์ผิวที่ออกมานั่นคือสมบูรณ์และก็แข็งแรงครับ
อ๋อ อ่า ค่ะ อ๋อนะคะก็อย่างที่
อืม
พี่นัทบอกเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะไฟโตเอสซีนะคะสารสกัดต่างๆนะคะมันเข้าไปช่วยฟื้นฟูนะคะทำให้เซลล์นะคะเซลล์ผิวของเรานั้นแข็งแรงขึ้นนะคะสวยสยองสวยหรือจะสวยสดนะคะอยู่ที่เราเลือกนะคะเลือกให้ดีเลือกให้ถูกนะคะแล้วก็อย่านะคะอย่าลองล้อเล่นกับอะไรที่ มันไม่ได้มาตรฐานอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะเอเชื่อเลยค่ะว่าความสวยบนใบหน้านะคะเป็นอะไรที่สาวๆทุกคนให้ความสำคัญนะคะขอบคุณ Miracle Case ของเรานะคะน้องโบแล้วก็ขอบคุณผู้เชี่ยวชาญจากเซนเบลเทคคุณนัทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Miracle Case นะคะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่เคสหน้าสวัสดีค่ะ
โบเข้าใจเลยค่ะว่าหลายคนนะคะผู้หญิงหลายๆคนสาวๆหลายๆคนมีปัญหาเหมือนกับน้องโบเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของผิวพรรณนะคะความสวยความงามนะคะแต่วันนี้หลายๆคนค่ะหาวิธีการที่จะทำให้เราได้เจอ สิ่งที่ตอบโจทย์กับ ร่างกายของเราหรือว่าความงามของเรานั้นวันนี้น้องโบเจอแล้วค่ะไฟโตเอสซีค่ะนะคะที่จะช่วยแก้ปัญหาความงามให้กับคุณผู้หญิงทุกคน ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะเปิดใจลองไฟโตเอสซีได้เลยค่ะวันนี้นะคะน้องโบต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Amwish Unitech ค่ะ